ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าพยอม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าพยอม ตั้งอยู่เลขที่ 227 หมู่ที่ 2 ตำบลป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพัทลุง เฟซบุ๊ก สกร.อำเภอป่าพยอม ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจำเนียร รัตนบุรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอป่าพยอม ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าพยอม มีบุคลากรทั้งสิ้น 13 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าพยอม ขอนำเรียนข้อมูลผลการดำเนินงาน ประกอบการเสนอสถานศึกษา เพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประเภทสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีวิธีการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน เช่น หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีวิธีการประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา มีรูปแบบวิธีการประเมินผลด้านการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการดำเนินงานร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา เพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น ผู้เรียนและสถานศึกษาได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการ องค์ประกอบที่ 2 นวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 สถานศึกษามีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีสื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 สถานศึกษามีการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี Best Practice ตัวชี้วัดที่ 3 สถานศึกษามีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนามาใช้ในระดับชุมชน ตัวชี้วัดที่ 4 สถานศึกษามีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้อย่างเหมาะสม เพื่อการพัฒนาและปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 5 สถานศึกษามีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการเผยแพร่นวัตกรรมในช่องทางต่างๆ องค์ประกอบที่ 3 ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน ผู้รับบริการ ชุมชน ที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ด้านผู้เรียนผู้รับบริการ ตัวชี้วัดที่ 1 ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในระดับสูงกว่าตามศักยภาพของผู้เรียน มีแบบติดตามผลผู้สำเร็จการศึกษา รายงานสรุปผู้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 2 ผู้เรียนผู้รับบริการสำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์การจบการศึกษาตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการพัฒนาศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 4 ผู้เรียนผู้รับบริการได้พัฒนาต่อยอด เกิดทักษะ สามารถสร้างผลงาน ทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 5 ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถนำผลงานที่ได้รับไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ ด้านชุมชน ตัวชี้วัดที่ 1 ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดส่งเสริม สนับสนุน ในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ 2 ชุมชนได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 ชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนร่วมกับสถานศึกษา เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเกิดประโยชน์กับชุมชน ตัวชี้วัดที่ 4 ชุมชนได้มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดการศึกษา ร่วมกับสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย สามารถนำไปใช้ในระดับชุมชน ตัวชี้วัดที่ 5 ชุมชนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นต้นแบบ สามารถเผยแพร่ได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอป่าพยอม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก สถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ทุกท่าน